สวัสดีครับทุกคนผมกิฟครับเดี๋ยววันนี้เรามากินสุกี้กันนะทุกคนเป็นสุกี้ที่ทำเองนะครับนี่ พูนๆเลย
เอาน้ำจิ้มมาทางเขาไหม โอ้ยเห็นก็หายเมื่อในน้ำเนาะ
จะมาถามหาได้นะ
เออไม่กินด้วยเหรอกิบ แล้วมาตามหาแนวแก่เพชรเด้อสัน
ถ้ามันเผ็ดจังตัวเองตำเครื่องใส่เยอะ
ตำพริกใส่กับอันนี้
สุกี้ตี๋น้อยเนี่ยมันเป็นอย่างนี้ไหม เนื้อมันเป็นพวกคล้ายๆหมูกระทะ
อืม ภาคสามใช่ไหมที่จะดู
ใช่
ทำไมมันไม่ขึ้นแล้วล่ะ นี่มันไม่ขึ้นเธอ
มีของเว็บใหม่ไหม
อืม ไม่เขียนหา พวกสี่ดูยัง
ภาคคือมันเป็นอะไรเป็นเบอร์แล้วเหรอ
อืม เดี๋ยวดูก่อน
ดูแล้วถ้าเป็นเบอร์
เธอมันไม่ขึ้นเลย
สอบเรียบเลย
อืม ไม่ขึ้นสักภาพ ไม่ต้องมานั่งหาอีกแล้วเนาะ
เออดูอะไรก็ดู
ไม่ได้กินบ้านบ้าน
มาเดี๋ยวเขาหาให้
ไม่ กินแล้ว แบบนี้ไม่ขึ้น
ขึ้นอยู่ใช่ไหม
เปิดลำโพงด้วย
ไปแล้ว
พาเราเข้าไปใกล้ที่นั่นให้มากที่สุดนะ ผมจะจ่ายพิเศษให้ ถ้าคุณให้พวกเราสนุกได้ เฮ้ยผมพาคุณเข้าใกล้นั่นได้แต่ไม่ไกลเกินไปนะเดี๋ยวจะถูกกินซะก่อน ผมพร้อมแล้วนะ พร้อมแล้ว หนึ่ง สอง สาม
ใช่ปะเด็กน้อยนี่ไหมหรือคนละคน
ไม่รู้
เยี่ยมที่สุดเลย เธอกลัวไหม
ไม่ฮะมันเยี่ยมที่สุด
อ่า
คุณเห็นอะไรหรือยัง
ยังเลย
อะไรฮะ
ฉันไม่รู้
เกิดอะไรขึ้น
ฉันไม่รู้
หยุดทันที
เกิดอะไรขึ้น
แล้วเขาหายไปไหน
ไม่รู้
ฉันไม่รู้ ขอบคุณพระช่วย
เรากำลังจะชน
อะไรฉันรู้ไม่เราไม่ชน แค่ตัดเชือกร่มนะ เอามือออกสิปล่อยมือจากเชือก
เราต้องชนแน่
เชือกมือสิฉันตัดให้นะ เอาล่ะตัดแล้วนะ เราต้องไม่เป็นไร อันที่จริงนะชาลีน่ะเป็นพวกกินพืชพวกมันไม่ค่อยอยากจะกัดกันสักเท่าไหร่แต่ไอ้พวกนี้สิเป็นพวกกินเนื้อและพวกมันชอบสู้กันเป็นชีวิตจิตใจมันจะใช้ไฟกับกรงเล็บตะปบคอของอีกฝ่ายให้ขาดใจตาย
อลันเขา3 ขวบค่อยสอนตอน5 ขวบ
จริงด้วยโทษทีนะชาลี
เอลลี่
จ๊ะ
ทอมโทรมาอีกเขาบอกจะคุยกับคุณเกี่ยวกับบทสุดท้าย
บอกเขาว่าฉันจะไม่ตัดคำพูดของแจ็คฮอร์เนอร์ทิ้งบอกก่อนฉันคิดว่าเขาเป็นนักโบราณคดีนะดีจังเลยง่ายไหม
เอ๊ะ
ง่ายหนูน้อยดูสิว่าใครมา
ไงหวัดดี
ภาคสองให้บักนั่นฉายภาคสามให้บักนี่ฉาย
นี่คืออลัน
มา
ยินดีรู้จักอลัน
ขอบคุณครับ
ผมได้ยินเรื่องคุณบ่อย
ให้บักหน่อยค่ะ
บักด็อกเตอร์ผมหยองเนาะ
มนุษย์ไดโนเสาร์
ที่ภาคแรกเขาอยู่ด้วยกัน
แจ็ค พูดชื่อฉันหน่อยสิฉันอลันใช่ไหม ฉันอลันใช่ไหม มันเคยรู้จักผม
เศร้าจัง
เอานี่ ได้แล้ว
ขอบคุณค่ะ
ไม่สั่งเลยจำใจไม่อร่อยเลย
รู้ไหมตอนนี้มาร์คทำงานที่กระทรวงต่างประเทศนะ
แล้วคุณทำด้านไหนมา
อืม
มันตักใส่นี่ไม่อร่อย
ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเป็นส่วนใหญ่สนธิสัญญาอะไรแบบนั้น
อืม ก็ทุกครั้งน้ำจิ้มก็ทำไม่ใช่เหรอ
เออเออ
ไม่ต้องนะ
กระเทียมกับพริก
นี่บ้านแตกแน่
ไม่ตักเอามาใส่
โอเค
พวกคุณ
น้ำ ราดเหมือนที่พี่ออเคยทำอยู่
คุยกันต่อนะ
ขอบคุณค่ะ
เขาเป็นคนดีนะ
จริงก็คีบนี้หรือกระเทียม
แล้วคุณทำเรื่องอะไรอยู่
เขาใส่ไม่เยอะไง
แรปเตอร์เป็นส่วนใหญ่
ของโปรดฉันเลย
คุณจำเสียงที่มันร้องได้ไหม
ฉันพยายามไม่จ
เอลลี่ทฤษฎีของเราเกี่ยวกับความฉลาดและความสามารถของแรปเตอร์เราเดาไม่ได้ใกล้เคียงเลย
ำยังไงเหรอ
คือเราสแกนดูฟอสซิลหัวกะโหลกของมันเราพบสิ่งที่อาจจะเป็นหลอดเสียงซับซ้อนที่มีวิวัฒนาการสูง
เดี๋ยวก่อนนะแล้วเราก็คิดถูกพวกมันสามารถเปล่งเสียงต่างๆ
ผมเชื่อว่านี่คือกุญแจไปสู่ความฉลาดในฝูง
เพราะอย่างนี้มันถึงทำงานร่วมกันเป็นทีมไง
ใช่เราสั่งการเข้าโจมตีทำให้เหยื่อไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น
มันสามารถคุยกันรู้เรื่อง
แต่อะไรที่เราคาดไม่ถึงล่ะ เอลลี่พวกมันฉลาด พวกมันฉลาดกว่าปลาโลมาหรือปลาวาฬ พวกมันฉลาดกว่าลิงซะอีก
ฉันอยากจะบอก ความช่วยเหลืออะไร ซึ่งบางครั้งคุณก็ลืมถาม โทรหาฉันได้นะ ได้ทุกเรื่องเลยที่เวลา
เอา คุณวันสีแดงกันไม่ได้ยัดเลย
ยังไงคุณก็เก่งที่สุด จริงๆแล้ว
พันผมนั้นเหลือคนเดียว
ต้องสิมาได้กันพักล่าสุด
อืม
ถ้าสิมาได้กันพักล่าสุด
จากการเพียรศึกษาดูช่องด้านหน้าลำตัว จากหลายๆตัวอย่างที่เรามี เราได้เห็นถึงความสัมพันธ์ที่น่าตื่นเต้น ระหว่างเพดานปากบนกับกล่องเสียง ทำให้เราตั้งทฤษฎี ได้ว่าแรปเตอร์มีความสามารถสูงในการจะเปล่งเสียงต่างๆได้ ซึ่งเป็นข้อได้เปรียบอย่างยิ่งในเชิงวิวัฒนาการแรปเตอร์นิสัยดุร้าย ฉลาดเฉลียว และมีสังคมที่สลับซับซ้อน มันสามารถล่าเหยื่อเป็นฝูง และประสานงานในการล่า ถ้าไม่เกิดเหตุการณ์ที่ทำให้มันสูญพันธุ์ไปก่อน ก็เป็นไปได้อย่างยิ่งว่า
ถ้าคนตกเขาก็ไม่ได้ไปแล้ว
แรปเตอร์จะกลายมาเป็นสัตว์ที่ครอบครองโลกใบนี้ แทนที่มนุษย์ หวังว่าทุกคนคงสนใจกันบ้าง พวกเราตื่นเต้นกันมากในฐานะนักโบราณคดี แต่ยังมีอีกมากมายให้เราไปค้นพบ เพราะเหตุนี้เราจึงยังคงต้องการและขอร้องให้คุณสนับสนุน ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากเลยค่ะดรแกรนท์ เอาละค่ะ มีใครมีคำถามบ้างไหมคะ
ดี ใครพอจะมีคำถามที่ไม่เกี่ยวกับสวนจูราสสิกพาร์ค หรือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในซานดิเอโก ซึ่งผมไม่ได้เห็นเอง
บ่มีไปยก
เชิญครับ
ทฤษฎีของคุณเกี่ยวกับแรปเตอร์มันก็ดีหรอกครับ แต่มันไม่เห็นมีประโยชน์อะไรเลยอะฮะ <laughs> คือถ้าสหประชาชาติของคอสตาริกาและทุกคนตกลงกันได้เรื่องเกาะที่สองนั่นน่ะ นักวิทยาศาสตร์ก็เข้าไปดูเองได้นะครับ
ไดโนเสาร์มีชีวิตอยู่เมื่อ 65 ล้านปีก่อน สิ่งที่คงเหลืออยู่ ก็กลายเป็นฟอสซิลอยู่ในหิน และในหินนี้เองที่นักวิทยาศาสตร์จริงๆ ได้ทำการค้นพบ สิ่งที่จอห์นแฮมมอนด์และอินเจนทำที่จูราสสิกพาร์ค คือการสร้างสัตว์ประหลาดจากวิชาวิศวพันธุกรรมมันไม่มาก หรือน้อยไปกว่านั้น
เอองั้นที่คุณพูดก็คือว่าคุณจะไม่ไปเกาะอิสลาซอนาเพื่อศึกษามันแม้จะมีโอกาสแล้ว
ไม่มีอำนาจใดในโลกและสวรรค์ทำให้ผมไปเกาะนั้นได้
เราได้อะไรบ้างแนนซี่
ไม้เอาขนาด 20 มม แบบกึ่งอัตโนมัติทำงานด้วยแก๊สแนวกระสุน 10 นัด ลูกเลื่อนแบบหมุนได้ เบรกแบบระบอกปืนกันแรงถีบกระสุนเป็นแบบระเบิดสังหาร
พวกนี้เป็นใครวะ
ผัวเมียจะมาจ้างเครื่องบินเช่าเครื่องบินไปรับลุง
ยูเนสกิ อ๋อครับครับ เราพร้อมทุกอย่างแล้ว อันที่จริงผมจะพร้อมทันทีที่คุณจ่ายเงินให้นะ ถูกแล้วครับผมสองคนนี้เป็นมือดีที่สุดที่ผมหาได้เลยล่ะ เอาไม่ครับผมยังไม่เคยทำงานกับเขาเป็นส่วนตัวแต่เชื่อนะครับสองคนนี้น่ะใครๆก็รู้ว่าเป็นมือดีที่สุด ไม่มีอะไรต้องห่วงหรอกครับ งานนี้จะต้องราบรื่นดี
กินไหม
บิลลี่
อืม
ฉันคงทำอะไรผิดแล้วล่ะ
อ๋อว่ากันนี้ก็มาไว้ทางนี้
บักไหน
ลองใช้แปรงสีฟันดู
เอานึกว่าปักวันยอง ใส่แบบนั้น
ถูน้ำเปล่าน้ำช้า
ที่ว่าสองมือก็ยืด
ๆเขี่ยออกทีละนิดทีละนิด
คีบคีบคีบ
ฉันแยกไม่ถูกว่าอันไหนหิน อันไหนกระดูก
ทางเทคนิคแล้วมันเป็นหินหมดนะแคลเซียมในกระดูกถูกแทนที่ตอนที่จะกลายเป็นฟอสซิล แต่คุณรู้สึกได้ถึงความต่างเห็นไหม